ครับทุกคนวันนี้พี่จะมาสอนนะครับกับวิธีการทำหน้าปก YouTube แบบสวยๆนะครับผ่านแอปที่ชื่อว่า line camera นะครับอย่างแรกเราก็ไปดาวน์โหลดได้ที่ Play Store หรือ App Store ก่อนนะครับพอเราดาวน์โหลดเสร็จมันจะขึ้นคำว่าเปิดนะครับแล้วก็จิ้มเข้าไปคำว่าเปิดครับ โอเคอันนี้ก็คือรูปที่พี่อั้นนะครับทำเสร็จไปแล้วนะครับโอเคครับแล้วก็ไปดูรูปอื่นนะครับอย่างแรกนะครับเราสามารถเลือกได้จากกล้องนะครับหรือแกลเลอรี่ที่เรามีอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดใครยังไม่มีรูปมาก็ไปถ่ายใหม่ก็ได้นะครับแต่ใครที่มีอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถกดไปที่แกลเลอรี่ได้ครับสมมุตินะครับพี่เลือกอะไรดีจ้ะ ตืดนะครับเราไปที่กล้องก่อนนะ แล้วก็เลือกรูปที่เราอยากได้นะครับ สมมุติว่าพี่อั้นอยากได้ รูปนี้นะครับโอเครูปนี้เพียงก็กดเลือกนะ กดเลือกเสร็จแล้วใช่ไหมครับเรามาดูนะครับข้างล่างเนี่ยมันก็จะมีลูกเล่นให้เรานะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดตัวทีนะครับก็จะเป็นข้อความ ข้อความนี้เพียงก็เขียนนี้กัน รีวิวหูฟัง งบ ไม่เกิน500 บาท หูฟัง นะครับอันนี้พี่อันทำ ASMR โอเคเราก็เขียนไปนะครับว่าให้เราต้องการ ก็ข้อความว่าอะไรนะครับอันนี้คือทำจริงเลยนะของจริงเลยพี่อันทำเลย อันนี้ก็เลือกสามารถเลือกฟอนต์ได้นะครับที่เราต้องการนะครับสมมุติพี่อันชอบฟอนต์ไหนดีล่ะ พี่อันชอบฟอนต์สมมุติพี่อันชอบฟอนต์ตัวนี้นะครับ ปึ๊บนะครับก็จิ้มไปเห็นไหมครับมันก็จะลงมาคราวนี้เราก็สามารถกำหนดขนาดได้นะครับว่าขนาดเราจะประมาณขนาดไหนนะครับ โอเค เลือกขนาดเล็กขนาดใหญ่ได้สมมุติพี่อันเลือกขนาดนี้ นะครับแล้วก็เราสามารถเลือกขนาดของ ตัว อักษรได้ด้วยครับว่าขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่แล้วก็สามารถเลือกสีได้ด้วย สมมุติพี่อันเลือก สีน้ำเงินแล้วกันโอเคนะครับเสร็จแล้วก็กดถูกนะครับคราวนี้ยังไม่พอนะครับเรายังสามารถมีลูกเล่นอย่างอื่นได้นะครับอย่างเช่นในลูกเล่นของนี้ครับการแต่งกรอบนะครับการแต่งกรอบเราก็สามารถเลือกกรอบสวยๆได้ เพียง นะมันก็มีให้เลือกหลายกรอบนะครับตืดๆเราเลือกตามที่เราชอบนะครับ สมมุติ พี่อันชอบอันไหนดีสมมุติพี่อันชอบตัวนี้นะครับเอาไม่ใช่สมมุติละพี่อันชอบตัวนี้เลยโอเคนะครับเราก็จิ้มนะครับออกมาแล้วจากนั้นนะครับมันก็จะมีฟังก์ชันเลือกมาอีกครับนี่ปรับแสงได้นะครับระดับ ความ balance ของแสงนะครับแสงเนี่ยอยากได้แสงนี่เห็นไหมครับสว่างหรือโซนมืดก็ปรับได้นะครับเลือกตามที่เราต้องการนะครับสมมติพี่อันชอบตัวนี้ แล้วปรับนะครับความสว่างเรามาดูนะครับความสว่างจากความสว่างอย่างนี้ปุ๊บเอาที่เราพอใจนะครับแล้วก็ความเข้ม พี่อันชอบความเข้มอย่างนี้ ระดับสีนะครับเราเลือกได้ด้วยนะนี่เห็นไหมครับเลือกระดับสี ถ้าเกิดอันนี้ก็คือข้างบนสุดก็คือ แบบสีเยอะๆนะครับข้างล่างสุดนี่ก็ขาวดำ พี่อันชอบแนวนี้นะครับออก โทนนี้อย่างนี้นิดนึง แล้วก็เลือกนะครับวิกเตอร์นะครับ นี่ก็ให้ดูนะครับก็คือความนี่เห็นไหมครับ ลักษณะภาพโฟกัสของภาพนะครับพี่อันชอบอย่างนี้โอเคได้ แล้วก็โอเคครับ เดี๋ยวให้มาดูอีกปุ๊บนะครับ นี่ลักษณะของรูปนะครับ นี่เราจะแบบรูปแบบสีโทนต่างๆนะครับ เอาสีโทนแบบไหนนี่ตืดตืดนะครับ เลือกที่เราชอบได้เลยนะครับ Morning เพียวอะไรเงี้ยพี่อันชอบอย่างนี้นะครับพี่อันก็โอเค แล้วก็เซฟไปนะครับ โอเคครับ ก็เนี่ยครับ ก็ทำง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ กับรูปหน้าปกนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกโอเคนะครับ เออใช่หลายคนบอกว่าพี่อั้นโอเคเสร็จแล้วมันยังไงต่อเหรอโอเคนะครับพอเราโอเคเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดไปข้างหน้านะครับ แล้วเราไปที่ YouTube นะครับ Studio นะครับ แล้วเราก็ปึ๊บเข้าไปนะครับ เราก็ไปดูนะครับที่รูปที่เราต้องการจะใส่นะครับ จิ้มไปดูนะครับ รูปของพี่อั้นอยู่ไหนรูปพี่อั้นอยู่ไหนที่พี่อั้นจะใส่แป๊บหนึ่งหาก่อน นี่รูปพี่อั้นที่ต้องการจะเปลี่ยนนะครับพี่ก็จิ้มเข้ามาตรงนี้นะครับ จากนั้นก็จิ้มขึ้นมาตรงนาฬิกาข้างบนนะครับ เอ้ยตรงจิ้มบนปากกาข้างบนนะครับ พอจิ้มเป็นปากกาข้างบนปุ๊บนะครับ มันจะมีข้อมูลพื้นฐานนะครับ เราก็จิ้มตรงปากกาอีกทีหนึ่งแล้วจะมีคำว่าเปลี่ยนใช่ไหมครับ เราจิ้มไปตรงคำว่าเปลี่ยน เห็นไหมครับ อันนี้ก็มีรูปที่พี่อั้นทำใหม่นะตึ๊ดเสร็จแล้วก็กดเลือกครับ แค่นี้แหละครับ นี่เราก็ได้รูปหน้าปกใหม่แล้วครับผม กับการทำง่ายๆนะครับ ไม่ถึง 2 นาทีก็เสร็จแล้วครับผม โอเคครับ เดี๋ยวขอจบการพาทำหน้าปก YouTube ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ